มีวัดวัดหนึ่งบาด มีเณรน้อยกับหลวงพ่ออยู่นำกัน สององค์สองรูป เณรน้อยครับ ขี้ดื้อ มักเล่นมักหยอก เบิ่งเอาโลดเถาะ
หลวงพ่อดมเบิ่งหลวงพ่อซั่น
เว้ย ห่ามึงเอ้ย เหม็นว่ามันขี้ไก่โป้ซั่น โอ้ ว่าเหม็นก็ยังดมอยู่ หลวงพ่อก็เลย มื้อนั้นหลวงพ่อบอกเณรน้อย กวาดศาลาน้อย โอ้ หกไว้ศาลานี่ ตะหมาขึ้นมานอนซั่น หมัดกะหลาย คนบ่อยู่หมัดกะอยู่ทนตัวนี่ว่าซั่น กวาดออกน้อย ทำความสะอาด โอ้ กายไปกายมาซื่อๆ เจ้าแต่ละมื้อว่าซั่น
โอ้ย จักสิกวาดให้ผู้ใดนั่งบุหลวงพ่อซั่น ไผมานั่งจักเทื่อซั่น
แม่นแล้ว เจ้าบ่มานั่งซั่น
หลวงพ่อบ่พามาเนาะ
อ่ะ กวาด กวาด อย่าเว้าดู
เว้านำหลวงพ่อแล้วซั่น บัดนี้ว่าท่าใหญ่แล้วบ่เว้านำ
หึ ไผว่าดอกซั่น
หลวงพ่อล่ะสิว่าซั่น
บัดนี้ว่าเจ้าเฮ็ดหยังน้อซั่น มักเว้าปานนี้ปีหน้าหัดเทศน์เด้อน้อยซั่น ไปเทศน์เดือน 4
โอ้ย หัดเทศน์หยังยาก ผมเทศน์เป็นแล้วแม่ซั่น
กวาดศาลาแล้ว หลวงพ่อก็นั่งเซามีแฮง โอ้ กุฏิหลังนี้หลังคาก็เก่าแล้วเว้ย
ผมว่าพอเฮ็ดใหม่แล้วนี่หลวงพ่อซั่น ป่ามาปีหน้าเฮ็ดทันทีล่ะ
แม่นอยู่น้อย หลังคาใกล้สิหลูเบิดแล้ว
แม่นแล้ว เงินมายามใดหลวงพ่อก็เฮ็ดแต่บั้งไฟ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อแล้ว
ปานเพิ่นบ่เฮ็ด เฮ็ดบั้งไฟน้อยจูดว่าซั่น
เอ้า ผมก็มักบั้งไฟน้อยเนาะ มันบ่เปลืองเลยเหรอ บั้งไฟใหญ่หลวงพ่อมึงนี่ล่ะบ่เฮ็ดแล้วสามหลังคาพุ้นตั๊ว
ห่วย มันบ่แม่นความคิดข่อยอยู่น้อย คณะกรรมการหมู่บ้านพุ้นตั๊ว ปีที่มาเจ้าอย่าเฮ็ดเด้อบั้งไฟน้อย
เฮ็ดคือเก่า
เถียงเก่งเณรน้อยก็เลย เถียงแล้วแล้วหลวงพ่อก็ไปบอกเอาสาดมาปูนอน เร็วๆ น้อย ข้าเล่นตะหมากย่างอยู่หั่น
ครับหลวงพ่อ เอ้า ปูสาดให้นอน มานอนหลวงพ่อซั่น
ปูถืกทางบ่ละน้อยซั่น
เฮ้ย ผมใหญ่แล้วล่ะหลวงพ่อ
ว่าแล้วเณรน้อยก็นอน
อ๋อ นอนดีเว้ยซั่น ปวดแอวดีซั่น หลวงพ่อเหยียบแอวให้แน่นะซั่น
โอ้ เตรียมแก่แท้น้อย ลุกลุกหนีซั่น ข่อยสินอนซั่น เจ้าเหยียบให้ข่อย
ฮะ หลวงพ่อแม่ ผมว่าสินอนอ่านหนังสือซั่นเด้อยู่ดีซั่น เอ้า หนังสือซั่น
เหยียบ เหยียบน้อย อย่าเว้ามากซั่น หนังสือหยังล่ะนี่ซั่น โอ้ ได้เบิดบ่ล่ะเจ้านี่ ท่องได้เบิดไป อ่านเบิดไปซั่น
ได้เบิดแล้วหลวงพ่อซั่น
น้อย เจ้าถือศีลได้เบิดทุกข้อบ่นี่
ได้ละเนาะ ถือได้เบิดทุกข้อ ยังข้อเดียว ผมถือบ่ทันได้
ข้อใดบาด
ข้อมุสาครับ
โอ้ย แสดงว่าเว้ามานี่เจ้าตั๋วข่อยเบิดเลยตัวนี้
โอ้ย หลวงพ่อเซาเถาะ ขี้คร้านแล้ว
เฮ้ย บีบอีกจักหน่อยแน่น้อย
บีบเอาเนาะหลวงพ่อ
นี่ นี่ กกขานี่น้อย มันปวดนี่
ปวดแล้ว บอกกำลังจักเทื่อหลวงพ่อ
น้อย น้อย หน้านี่เจ้าได้เบิดไปนี่ ได้บ่
มหาการุณิโกนาโถ ได้แล้วเนาะหลวงพ่อ ได้เบิด แต่กับปากเรา
ฟังเด้อน้อย กรุณานี่ แปลว่าจั่งใด
โอ้ย หลวงพ่อ ถามง่ายอุบาทว์ ผมละบ่อยากตอบดอก เสียศักดิ์ศรีเว้ย กรุณาก็ทับศัพท์ตัวหลวงพ่อ ก็แปลว่ากรุณานั่นตัว
หือ เดาคัก
อันถามใหม่กันนะ
มุสาเด้บาด แปลว่าจั่งใด
แปลว่าตั๋ว
โอ้ ข้อนี้ตัวนี้ ข้อเจ้าบ่ได้ตัวนี้ มื้อแลงแต่งขอศีลเด้อ อันสุราเด้บาดน้อย
สุรา แปลว่าเหล้า เฮ้ย หลวงพ่อแม่ คำถามส่ำนี้ก็เอามาถามเว้ย
รถบ่ไปไสมาไสบาด หลวงพ่อกับเณรน้อย นั่นตลกคัก
เอา ที่ผมถามแน่บาดนี่
ถามมาแต่แม่
อันขังจาแปลว่าหยังเอา
หลวงพ่อก็ตอบบ่ได้ตัวบาดนี่ แปลว่าหยังน้อบาด
เอา ตอบได้บ่น้อบาดนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว คิดจักคราวก่อนนะแม่เนาะ
ยอมซะหลวงพ่อ
เอา
ฮะ
ยอมก็ยอมน้อย
ขังจาก็แปลว่าขาจังอะตัว ห่า เห็นบ่ ยุงกัดหลวงพ่อเหรอ แปะ
นั่น เหลือแปดข้อซ้ำบาดนี่ศีลเจ้า เอ้ย ปะน้อย พอเอาละ บีบขาแล้วแล้ว หลวงพ่อก็เข้าหม่องเก่าตอนเด้บาด ลาวมักจ่ม จ่มให้เณรน้อยนั่นละ บวชตั้งดนตั้งนาน ถือศีลก็บ่ได้ครบมา 10 ข้อ โอ้ย ขี้ร้ายตายมัน เก่งแต่แนวบ่ให้เก่ง เข้าไปในบ้านดูคัก บ่มีกิจอิหยังก็เข้าไป กวาดเดิ่นวัดให้ก็บ่ได้ย้อน สันเขาว่ามันหนังบู๊ ยามเฮ็ดงานว่าซั่น โอ้ย วันสโลโมชั่น จักหน่อยแม่ออกก็บ่ใส่บาตรให้กินดอก ข้อยว่า จ่มไปแล้วหลวงพ่อ เณรน้อยก็ขี้คร้านฟังเนาะ บ่ายมาแน่ก็เข้าตั้งแต่ในบ้านไปหาเล่นนำเด็กน้อย โอ้ย ต่อไปนี้อย่าเข้าไปในบ้านเด้อบาด คันว่ามีธุระธุรังหยัง ยามบอกละเอาหูใส่แน่ ถ้าสิเอาหูทวนลมหลาย ยามมื้อเช้าปลุกลุกบิณฑบาตก็ลุกซ้า แทนที่สิลุกขึ้นมาทั่งโป่ง ก็นอนคุ้มโป่ง มื้ออื่นเช้าตื่นแต่เช้าเด้อน้อย ได้ยินบ่ล่ะบอก ฮะ หวาย